เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ ผู้โชคร้ายในสถานการณ์ครั้งนี้คือขยิน หญิงสาววัย 26 ปี เธอเป็นชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย โดยอาศัยของานทำตามร้านขายของเล็กๆในตลาดหรือบ้านคนมีเงิน แต่ด้วยความที่เธอไม่ได้มีใบอนุญาตในการทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เวลาไปไหนมาไหน ถึงเวลามีตำรวจมาตรวจก็จะโดนไล่ตะเพิด จนทำงานเสียเปล่าไม่ได้ค่าแรงสักทีจนล่าสุดก่อนหน้านี้2 ปี ขยินได้เข้าไปทำงานเป็นคนเข็นผักในตลาดสดให้กับร้านขายส่งผักที่มีเถ้าแก่หน้าเลือดใช้งานอย่างหามรุ่งหามค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ก็ต้องยอมทำเพราะยังพอมีเมตตาให้ที่ซุกหัวนอนและข้าวปลาให้ได้กินฟรีแต่ค่าแรงได้เพียงวันละ200 บาทซึ่งทำงานตั้งแต่ตี 5จนถึง2 ทุ่ม เลือเอาผักไปส่งที่รถอาสารแล้วรีบกลับมาอย่าชักช้าเหลียวต้องมาขนผักขึ้นรถไปส่งอีก เสียงเถ้าแก่ร้องบอกคนงานที่เดินขวักไขว่แบะเสียงจอแจของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดจนดูวุ่นวายและรีบเร่งหยิบจับอะไรไม่ทันตะโกนบอกขยินด้วยท่าทีเร่งรีบและหัวเสีย ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ทุกวันจนรู้สึกเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วส่วนตัวก็ได้แต่ก้มหน้าทำตามและเข็นรถเข็นที่มีผักคะน้ากองเทินกันอยู่จำนวน8ถุงขึ้นสูงสุดคันขยินเข็นผักซิกแซกไปตามตรอกซอกซอยต่างๆของตลาดทั้งยังต้องหลบหลีกผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของในช่วงเช้าเป็นพลวันแถมยังมีน้ำอันชื้นแฉะที่ไหลมาจากร้านต่างๆจนส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่ว และมีน้ำบางส่วนที่กระเด็นมาโดนตัว จนเสื้อผ้าที่ใส่เป็นจุดต่างๆเต็มไปหมด พอเข็นรถออกมาตรงที่จอดที่จะมีรถหลายๆคันที่จอดรอรับของอยู่ขยินเลยมองหาเลขทะเบียนรถตามที่เถ้าแก่บอกก่อนจะเห็นว่าเป็นรถยี่ห้อหนึ่งสีบรอนเงินคันกลางเก่ากลางใหม่ขนาด2ประตูจอดอยู่และเห็นว่ามีคนอยู่ในรถจึงเคาะกระจกเรียก มาส่งของเถ้าแก่สูนหรอเอาขึ้นรถเลย ฝ่ายที่นั่งอยู่ฝั่งคนขับบอกขยิน และเห็นว่าข้างๆก็มีผู้หญิงที่น่าจะเป็นเมียนั่งอยู่ด้วย พอขยินเอาของขึ้นรถเสร็จสองผัวเมียก็ออกมานอกรถเพื่อจะนับเงินจ่ายแต่ระหว่างที่ยืนรอรับเงินขยินเห็นผู้เป็นเมียมองตนแปลกๆโดยไล่สายตาตั้งแต่หัวจรดเท้า เป็นคนต่างด้าวหรอคงเป็นพวกหลบหนีใช่ไหม ผู้เป็นเมียถามขยินจึงพยักหน้าเป็นเชิงตอบว่าก็ประมาณนั้นก่อนที่สามีจะยื่นเงินค่าผักให้ขยินแต่ก่อนที่ขยินจะเข็นรถกลับไป ผู้หญิงคนนั้นก็เรียกขึ้น เดี๋ยวงานเข็นผักแบบนี้คงหนักเอาการไปเป็นแม่บ้านจะดีกว่านี่เบอร์โทรฉันถ้าลาออกจากงานเมื่อไหร่โทรมาแล้วกันบ้านฉันคนเก่าเพิ่งลาออกไปกำลังหาแม่บ้านใหม่นะ ขยินรับกระดาษใบนั้นที่มีเบอร์โทรจำนวน10ตัวเขียนไว้อยู่ก่อนที่สองผัวเมียจะขับรถออกไป พอขยินทำงานเสร็จเวลา 2 ทุ่มจึงเข้าพักในห้องที่เถ้าแก่ทำเป็นห้องเล็กๆเหมือนห้องแถวให้คนงานอยู่กันจนขยินคิดถึงสองผัวเมียเมื่อเช้าที่ชักชวนตนไปทำงานด้วย และคิดไปคิดมาก็อยากไปเป็นแม่บ้านมากกว่าจะมาเป็นคนเข็นผักในตลาดแบบนี้ขยินจึงหยิบเบอร์โทรขึ้นมาแล้วเอามือถือแบบปุ่มกดราคาถูกที่ซื้อไว้ออกมากดแล้วโทรไป แต่ไม่มีใครรับสายจึงโทรไปอีกจนปลายสายรับสาย อะไรอีกล่ะบอกแล้วถ้าจะตามหาญาติไปตามที่อื่นเสียเวลา เสียงด่ากราดอย่างอารมณ์เสียดังออกมาจากปลายสายซึ่งน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดคิดว่าตนเป็นใครสักคนที่โทรมาก่อนหน้า คือหนูเพิ่งเจอที่ตลาดเมื่อเช้านี้ ขยินพูดด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักเพราะเธอพูดไทยไม่ค่อยชัดแต่สื่อสารได้เข้าใจเพราะอยู่เมืองไทยมานาน อ้อนึกว่าใคร ปลายสายที่น่าจะเป็นคุณผู้หญิงที่ขยินเจอเมื่อเช้าพูดขึ้นก่อนจะเงียบไปสักพักและพูดขึ้นอีกว่าไงล่ะลาออกเมื่อไหร่ ปลายสายถามโต้ออกมาด้วยเสียงอันแข็งทื่อก่อนที่ขยินจะตกลงกับฝั่งนั้นซึ่งทราบชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าประยงต้นจะลาออกในวันพรุ่งนี้ส่วนทางประยงก็นัดแนะว่าจะเอารถคันเดิมไปรับที่ตลาดพรุ่งนี้ในตอนสาย ให้ขยินเตรียมตัวไว้เลย เมื่อขยินรู้ดังนั้นก็จัดการเก็บข้าวของทุกอย่างลงในกระเป๋าสะพายใบเก่าเพื่อเตรียมไปทำงานที่บ้านของประยงในวันพรุ่งนี้แต่ด้วยความที่ขยินรู้ดีว่าเถ้าแก่เป็นคนอย่างไร จึงคิดว่าถ้าขอลาออกไปดื้อๆคงไม่ยอมก็เลยลักลอบออกไปโดยไม่ต้องบอกกล่าวเพราะตนก็ทำงานแบบผิดกฎหมายไม่มีสัญญาจ้างอะไรน่าจะไม่มีปัญหาจนมาถึงรุ่งเช้าก่อนทำงาน ขยินก็หอบข้าวของออกมาแล้วรีบไปหาที่หลบเพื่อรอรถของเจ้านายใหม่มารับจนในที่สุดเวลาสายๆสันกับประยงก็มารับทั้งสองตามที่แนะกันไว้แต่ในรถก็มีแค่สันเพียงคนเดียวประยงไม่ได้นั่งตามมาด้วยเพราะรถเป็นแบบสองประตูถ้าประยงมาขยินคงได้นั่งข้างหลังและคงไม่รอดตำรวจเป็นแน่ เอารีบๆเข้ามาหมัวงักๆเงินๆอยู่นั่น สันเปิดกระจกออกมาบอกให้ขยินรีบขึ้นรถขยินเห็นดังนั้นก็รีบเปิดประตูเข้ามานั่งข้างสันโดยกอดกระเป๋าไว้ไม่ห่างไกลก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปในที่สุดตลอดทางขยินที่นั่งรถมากับสันรู้สึกเหมือนสันมีท่าทีที่แปลกไป สันชอบหันมามองบ่อยๆและกลืนน้ำลายลงคอจนดังอึกๆแต่พอผ่านไปสักพักก็เริ่มหนักข้อขึ้นเมื่อสันใช้มือข้างหนึ่งมาจับที่ขาของขยินพร้อมกับมองตนเองสลับไปด้วยในวินาทีนั้นขยินรู้สึกร้อนๆหนาวๆกลัวว่าตนเองจะไม่ปลอดภัยเพราะท่าทีที่คุกคามอย่างโจ่งแจ้งของสันแต่ในที่สุดแล้วสันก็ไม่ได้ทำอะไรขยินจนกระทั่งขับรถมาจอดยังบ้านหลังหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นบ้านของสันกับประยงโดยเป็นบ้านปูนสองชั้นรอบบ้านมีรั้วกำแพงสูง มีสนามหญ้ารอบตัวบ้านและปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดดูแล้วก็รื่นรมน่าอยู่ และยังมีรถกระบะสีดำ4ประตูจอดไว้แต่แปลกที่ไม่เคยเห็นขับไปซื้อของที่ตลาดเลย ลงไปแล้วอย่าบอกเรื่องเมื่อกี้กับเมียฉันเด็ดขาดเข้าใจไหม ทันทีที่รถดับสนิทสันก็หันไปชี้หน้าขู่ขยินว่าห้ามบอกเรื่องที่ตนเองกระทำอยู่บนรถส่วนขยินด้วยความกลัวไม่ปลอดภัยจึงพยักหน้ารับและถึงแม้จะพูดอะไรไปก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้ เผลอๆถ้าแจ้งตำรวจตนเองนั่นแหละที่จะโดนจับเพราะเป็นแรงงานต่างด้าว จากนั้นขยินก็อุ้มกระเป๋าเดินจากรถโดยมีสันที่เดินนำเข้าไป ขยินก็เลยเดินตามพอเข้าไปด้านในก็เห็นประยงนั่งดูทีวีที่เป็นสารคดีเกี่ยวกับการกินแปลกๆซึ่งในจอกำลังฉายภาพกลุ่มคนที่กำลังนำหมูมาผ่าท้องแล้วกินเลือดสดๆซึ่งดูน่ากลัวมากกว่าน่าขันแต่ประยงกลับดูไปหัวเราะไปอย่างกับชอบใจเป็นอย่างมากก่อนที่สันจะเรียกประยงให้หันมา อ้อมาแล้วเหรอเดี๋ยวจะพาไปดูห้องก่อนแล้วจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง ประยงบอกก่อนที่สันจะขอตัวไปงีบหลังอยู่บนห้องประยงพาขยินเดินไปที่หลังบ้านที่เป็นส่วนของห้องครัวและซักล้างต่างๆโดยจะมีห้องแม่บ้านห้องหนึ่งติดอยู่กับห้องครัว ประยงหยิบจับกุญแจไขเข้าไปในห้องก่อนจะเดินนำเข้าไป ด้านในจะเป็นห้องสีขาวตรงกลางจะมีที่นอนที่เป็นฟูกวางไว้พร้อมกับหมอนกับผ้าห่มด้านข้างมีตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งถ้าอยู่ได้ก็สบายไม่ลำบาก ส่วนห้องน้ำให้เธอใช้ด้านหลังได้เลยนะเพราะฉันกับสันจะใช้ห้องน้ำในบ้าน ขยินยกมือไหว้ขอบคุณก่อนจะเอากระเป๋าไปวางที่เตียง ส่วนหน้าที่ของเธอก็คือทำความสะอาดบ้านส่วนพวกข้าวปลาฉันจะซื้อมาแช่แข็งในครัวเป็นประจำเธอไม่ต้องออกไปซื้ออ๋ออย่าไปยุ่งย่ามบนบ้านถ้าฉันไม่ได้เรียกใช้ ประยงบอกหน้าที่ที่ต้องทำให้กับขยิน ซึ่งขยินไม่ได้ปฏิเสธอะไร เพราะถือว่าเป็นงานสบายกว่าที่ผ่านมา ขอบใจนะคะคุณนาย ขยินบอกขอบคุณ ทีนี้ก็เก็บของแล้วไปทำหน้าที่ได้ตอนเย็นฉันกับสันกินข้าวตอน1 ทุ่มนะฉันไปละ ประยงบอกก่อนจะเดินออกเข้าไปในบ้านเหมือนเดิมขยินเลยรีบจัดแจงของใส่ตู้เสื้อผ้าเพื่อจะออกไปทำงานจากนั้นขยินก็ออกมาจากห้องมาเก็บกวาดชั้นล่างและทำความสะอาดบริเวณสนามหญ้าที่มีใบไม้แห้งหล่นเต็มพื้นแต่กวาดไปกวาดมาก็มีเสียงเรียกดังมาเบาๆจากรั้วประตูเลยหันไปมองเห็นว่าเป็นป้าคนหนึ่ง ที่ทำลับๆล่อๆอยู่หน้าประตูเลยออกไปดูเพราะไม่เห็นกดออดเรียกอยู่ที่หน้าบ้าน มาทำงานใหม่ใช่ไหมท่าทางจะเป็นคนต่างด้าวอีกแล้วเลยสิ ป้าที่ว่าถามเชิงพูดกับตัวเองมากกว่าแต่ขยินไม่ตอบแต่พยักหน้าไป นี่ป้าจะเตือนอะไรไว้นะสองผัวเมียเนี่ยมันโรคจิตชอบหาสาวๆต่างด้าวมาทำงานแต่อยู่ๆก็หายไปทีละคนสองคนเมื่อวันก่อนญาติเขาเพิ่งมาตามหาแต่ไล่เขาบอกว่าหนีไปเองซะงั้น ป้าคนนั้นเล่าให้ขยินฟังจนขยินได้คิดตามแต่ไม่ได้ออกความเห็นอะไร เพราะนอกจากสันที่มีพฤติกรรมหื่นกามก็ไม่เห็นว่าในบ้านจะมีอะไรผิดแปลกตนจึงสงสัยและกำลังจะถาม แล้ว ยังไม่ทันจะได้เอ่ยปากเสียงประยงก็ดังออกมาจากในบ้านป้าคนนั้นจึงรีบวิ่งกลับไป ซึ่งบ้านแกก็อยู่อีกฝั่งตรงข้ามนี่เอง ขยินจึงรีบเอาไม้กวาดไปเก็บและเดินไปหาประยงที่ยืนเท้าสะเอวสีหน้าไม่พอใจอยู่หน้าประตู อย่าไปคุยอะไรกับพวกมันอีกไม่งั้นฉันจะไล่แกออกเข้าใจไหมไปซักผ้าไป ประยงพูดเสียงเกรี้ยวก่อนขยินจะรีบเดินเข้าไปหลังบ้านเพื่อไปซักผ้าตามที่ประยงสั่ง หลังจากนั้นพอมาถึงช่วงเย็นขยินได้ไปค้นดูตู้แช่แข็งเพื่อจะดูว่าอะไรที่พอสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้บ้างซึ่งมันเป็นตู้ขนาดใหญ่และสูงจนท่วมหัวเลยทีเดียวขยินเปิดประตูออกก่อนจะได้กลิ่นแปลกๆที่ฟุ้งออกมามันมีกลิ่นเนื้อที่ไม่คุ้นชินเอาซะเลยแต่ขยินก็เห็นว่ามันมีเนื้อหลายขนาดหลายประเภทมากที่อัดกันไว้จนเต็มตู้เย็นซึ่งเลือกหยิบออกมาอยู่ชิ้นหนึ่งมันดูคล้ายๆกับเนื้อหมูแต่ไขมันมันเยอะไปหน่อยก่อนจะนำไปแช่ในน้ำเพื่อให้เนื้อคลายตัวก่อนจะนำไปต้ม ระหว่างที่รอเนื้อคลายตัว ขยินก็ค้นหามีดในตู้ดูพอเปิดตู้ชั้นล่างออกก็ตกตะลึงไปเลยเพราะไม่คิดว่าคุณนายจะเก็บมีดไว้เยอะขนาดนี้และมันไม่ได้มีแค่มีดมันมีทั้งขวานตะขอเกี่ยวเนื้อพระขอหรือแม้แต่ค้อนปอนและเขียวเกี่ยวข้าวแต่สุดท้ายขยินก็เลือกหยิบมีดปลายแหลมออกมาสองเล่มเพื่อใช้หั่นเนื้อและหั่นผักโดยเมนูที่ขยินทำในวันนี้ก็คือแกงเผ็ดหมูกับคั่วกลิ้งพอเสร็จก็เข้าไปดูในบ้านเพื่อจะถามว่าจะให้ยกไปตั้งโต๊ะเลยไหมแต่พอเดินไปที่ชั้นหนึ่งกลับไม่มีใคร คุณนายคะ คุณนาย ขยินเรียกแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ขยินเลยถือวิสาสะขึ้นบันไดไปบนบ้านโดยลืมที่ประโยงบอกว่าห้ามขึ้นบ้านโดยเด็ดขาดแต่บวกกับความอยากรู้อยากเห็นด้วยเลยเดินขึ้นไป และระหว่างที่เดินขึ้นไปบันได ขยินเห็นรูปภาพที่ติดอยู่ผนังมันมีรูปถ่ายของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าจะเป็นลูกสาวของทั้งสองคน อายุน่าจะไม่เกิน7 ขวบแต่ตนก็ไม่เคยเห็นอยู่ในบ้านเลยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่พอเดินขึ้นไปเรื่อยๆบนบ้านจะมีทั้งหมด3ชั้นจนขยินได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆออกมาจากห้องแรกจึงหยุดยืนฟังอยู่ที่หน้าประตู จะเอาไงดีล่ะลงมือเลยไหม เสียงที่ดังออกมาน่าจะเป็นเสียงของประยง ยังก่อนไม่รีบ <laughs> เสียงของสันหัวเราะร่าอย่างคนพอใจกับอะไรบางอย่าง จนเสียงนั้นมันดังก้องหน้าขนลุกแต่ขยินพยายามเงี่ยหูฟังแต่ก็จับใจความไม่ค่อยได้จนจู่ๆมือก็เผลอไปปัดเอาแจกันที่ตั้งอยู่ข้างๆโต๊ะจนมันล้มลงแต่ดีที่ยังไม่แตกขยินตกใจกลัวทั้งสองเห็นจึงรีบลงไปข้างล่างแล้วทำท่าทางทำกับข้าวตามเดิมก่อนที่ประยงจะเดินตามเข้ามาในห้องครัวและสังเกตได้ว่าขยินทำท่าทางมีพิรุธใช้ทัพพีคนอาหารในหม้อทั้งที่ไม่ติดไฟ อาหารเสร็จแล้วนี่ทำไมไม่ไปเรียก คุณนายประยงถามเสียงเย็น พอดีเพิ่งยกลงค่ะอยากรอให้เย็นก่อนถึงจะเรียกค่ะ ขยินตอบด้วยเสียงตะกุกตะกัก งั้นก็ยกไปที่โต๊ะได้เลยสามีฉันจะลงมาแล้วอ๋อส่วนมีดน่ะใช้แล้วก็ล้างให้ดีนะเช็ดให้แห้งด้วยไม่อยากให้ขึ้นสนิมเดี๋ยวมันไม่คม คุณนายประยงพูดจบก็เดินออกไปจากห้องครัว ก่อนที่ขยินจะถอนหายใจออกมาพรืดใหญ่ และคิดว่าเมื่อกี้คุณนายน่าจะไม่รู้อะไรว่าตนขึ้นไปแอบฟังอะไรที่ห้องชั้นบนขยินเลยตักอาหารใส่จานก่อนจะนำไปเสิร์ฟบนโต๊ะที่มีสันกับคุณนายประยงนั่งอยู่แล้วซึ่งทุกการกระทำนั้นถูกสันจับจ้องไม่วางตาซึ่งประยงก็เห็นกลับทำไม่สนใจจนขยินตักข้าวเสร็จสรรพขยินจึงรอเพื่อจะเก็บจานไปล้าง เนื้อนี่หวานดีนะขนาดเก็บไว้หลายเดือนแล้วว่าไหมพี่สัน ประยงตักแกงเผ็ดเข้าปากเคี้ยวตุยตุยก่อนยิ้มมุมปากและคุยกับสามี หวานจริงๆแล้วเนื้อในตู้เหลือเยอะไหมขยิน สันถามขยิน เหลือค่ะพอได้หลายวัน ขยินตอบ แต่ว่าเราหาเพิ่มก็ดีนะพี่สันเอามาตุนไว้เวลาขาดคนโอ๊ยเนื้อขาดตลาดจะได้ไม่ต้องแย่งกัน ประโยงเผลอหลุดออกมาจนขยินได้ยินแต่ไม่แน่ใจว่าหูฝาดไปหรือเปล่า <laughs> ได้สิ สันตอบประยงก่อนทั้งสองจะกินข้าวโดยมีขยินยื่นรอแล้วก็จบอาหารมื้อค่ำผ่านไปด้วยดีและหลังจากนั้นขยินก็ยังทำงานอยู่ในบ้านหลังนี้จนเนิ่นนานมาเกือบเดือน โดยมีข้อสังเกตว่าทั้งสองไม่เคยออกไปทำงานเลยแต่เคยบอกขยินว่าทำไร่เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูอยู่ที่ไร่ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่นานๆจะเห็นออกไปบ้านทีส่วนใหญ่ก็จะพากันอยู่บ้านหรือไม่ก็ดูทีวีเรื่องประหลาดแล้วก็หัวเราะคิกคักจนวันหนึ่งประยงขับรถออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่เลยเหลือแค่สันที่อยู่ในบ้านขยินจึงทำอาหารเช้าให้สันแต่แล้วเรื่องที่ขยินกลัวก็เกิดขึ้นเมื่อขยินนำอาหารมาให้สันที่โต๊ะกินข้าวแต่สันกลับฉุดกระชากลากถูขยินไปที่โซฟาแล้วถลกเสื้อผ้าออกแต่ขยินนั้นขัดขืนเพราะกลัวว่าคุณนายประยงนั้นจะมาเห็นแต่ด้วยแรงของสันที่มากกว่าขยินจึงทำให้ไม่สามารถสู้แรงได้และในที่สุดขยินก็ถูกข่มขืนอย่างไม่สามารถทำอะไรได้จวบจนสันสำเร็จกิจก็มีเสียงรถของประยงวิ่งเข้ามาพอดีขยินรีบเก็บเสื้อผ้ามาใส่อย่างลุกลี้ลุกลนในขณะที่สันนั่งนิ่งผิวปากอย่างสบายอารมณ์โดยสวมแค่กางเกงนอนย้วยๆตัวหนึ่งจนสุดท้ายประยงก็เดินเข้ามาพอดีประยงยืนอึ้งกับภาพตรงหน้ากำมือแน่นพางตรงปี่เข้าไปหาขยินแล้วตบตีเธอยกใหญ่ ภายใต้เสียงหัวเราะของสันที่ดังลั่นไปทั่วบ้านอย่างกับคนโรคจิตฝ่ายขยินก็ดิ้นรนหนีเอาตัวรอดกำลังจะวิ่งออกจากบ้านไป กับโดนประยงกระชากหัว แล้วกระทืบจนนอนราบไปกับพื้นก่อนวินาทีต่อมาเธอจะเดินไปหยิบแจกันแล้วฟาดลงหัวขยินจนสลบไปในที่สุด หลายชั่วโมงต่อมาขยินรู้สึกตัวตื่นขึ้นพยายามลืมตาที่หนักอึ้งและห่อไปด้วยเลือดส่วนร่างกายนั้นระบมไปทั่วทั้งร่างกายที่ถูกประยงทำร้ายพอลืมตาขึ้นมาก็หันไปมองรอบกายเห็นว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่มืดสนิทคล้ายกับห้องเก็บของที่ไม่มีหน้าต่าง แต่ยังมีช่องลมที่เจาะเอาไว้ให้แสงลอดเข้ามาได้ขยินรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีไปค้นหาอุปกรณ์เพื่อจะงัดประตูออกไป แต่พอไปค้นหากล่องหนึ่ง กลับเห็นว่ามีรูปหญิงสาวสวยหลายๆคนถูกเก็บไว้ในกล่อง ซึ่งทั้งหมดน่าจะเป็นสาวต่างด้าวเหมือนกับตนจึงตกใจมากและคิดไปถึงวันแรกที่เข้ามาที่ป้าคนหนึ่งมาเตือนว่าคนเก่าๆที่มาทำงานที่นี่หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุจึงคิดแล้วว่าสองผัวเมียนั้นน่าจะเป็นคนทำให้พวกเขาหายไป และรายต่อไปน่าจะเป็นตนเองจึงตะเกียกตะกายไปทุบประตูเพื่อหวังให้มันเปิดออกแต่คงโชคร้ายเมื่อที่เปิดเข้ามานั้นคือประยงและสันทั้งสองพากันจับขยินมัดมือมัดเท้าและเอาผ้าปิดปากก่อนจะดึงแขนแล้วลากขยินไปกับพื้น จนมาถึงห้องน้ำที่ตอนนี้มีของมีคมทั้งมีด ตะขอ ค้อน และขวานวางอยู่ พร้อมกับกระสอบที่ปูลงบนพื้นห้องน้ำและก่อนที่ขยินจะรับรู้ ก็ถูกสันใช้ค้อนปอนทุบไปที่หัวจนกระโหลกแตก และการฆ่าหันศพสาวต่างด้าวอีกรายก็เกิดขึ้น ตัดมาที่ฝั่งเพื่อนบ้านในช่วงเวลา 2:00 ได้ยินเสียงเหมือนในบ้านกำลังทุบและฟันอะไรบางอย่างจนดังตุบตับ แต่ด้วยความที่บ้านนั้นไม่ค่อยสุงสิงกับใคร จึงไม่มีใครสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนผ่านมาหลายอาทิตย์ ขยินก็หายสาบสูญไปอีกคน จนเพื่อนบ้านเริ่มสงสัย พร้อมกับมีคนแวะเวียนมาตามหาลูกหลานที่หายไปอย่างไม่ขาดสาย แต่ก็ถูกทั้งสองนั้นไล่ตะเพิดให้กลับไป แต่ทั้งสองก็ยังคงใช้ชีวิตปกติ โดยออกไปทำทีซื้อผักในตลาดกับเท่าแก่ ที่มีลูกน้องเป็นผู้หญิงเป็นชาวต่างด้าว จนวันหนึ่งทั้งสองก็ไปเจอกับสาวต่างด้าวอีกรายทำงานอยู่ร้านขายของชำในตลาด จึงทำทีซื้อของและชักชวนให้มาทำงาน โดยสาวต่างด้าวคนนี้มีชื่อว่าลียะ ซึ่งเธอแตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะไม่ได้เป็นแรงงานอย่างผิดกฎหมาย และยังมีสามีเป็นคนไทยทำงานที่ต่างจังหวัด จึงไม่ค่อยได้เจอกันแต่ติดต่อกันผ่านมือถือ และเธอก็ยังเป็นคนฉลาดและทันคน สุดท้ายก็ตัดสินใจไปทำงานที่บ้านของประยงกับสัน ซึ่งลียะก็เจอเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนกันกับขยิน ด้วยความที่มีความอยากรู้อยากเห็นมาก ในวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองคนไม่อยู่บ้าน จึงได้แอบขึ้นไปสำรวจบนบ้าน และทุกห้องถูกล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนา ก็เลยเดินมาดูที่หลังบ้านที่ถูกสร้างเหมือนห้องเก็บอะไรสักอย่าง และแปลกไปกว่านั้นคือ มันมีตู้เย็นที่เป็นแบบตู้แช่แข็งขนาดใหญ่อยู่ใบหนึ่ง ที่ถูกกุญแจคล้องเอาไว้ ลียะจึงไปหาครีมตัดเหล็กมาตัดกุญแจออกจนสำเร็จ และเปิดตู้ออกมาดู สิ่งที่เห็นทำให้ลียะตกใจจนสติเกือบจะหลุดไป เพราะในตู้แช่แข็ง มีหัวของคนถูกแช่อยู่ในช่องฟิตพร้อมแขนขา ส่วนพวกเครื่องในก็ถูกชำแหละใส่กล่องและแช่ไว้เช่นกัน เมื่อเห็นดังนั้นลียะจึงรีบวิ่งออกจากบ้าน ก่อนจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านว่า ทั้งสองนำศพคนมาแช่ในตู้เย็น และเมื่อเห็นดังนั้น ชาวบ้านจึงวางแผนให้ลียะมาซ่อนตัวก่อน และพอทั้งสองคนนั้นกลับเข้าบ้านจึงเรียกตำรวจมา จนในที่สุดทั้งสองก็เข้าบ้านมาประมาณ6 โมงเย็น เพื่อนบ้านจึงรีบแจ้งตำรวจให้มา และเข้าไปค้นในบ้านของสองผัวเมียนั้น ซึ่งตอนนี้ถูกจับกุมไปไว้ในรถเรียบร้อยแล้ว และจากการที่ตำรวจสืบค้น พบว่าตู้แช่ทั้งในห้องครัวและหลังบ้าน ต่างก็เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ทั้งหมด และคิดว่าน่าจะเป็นสาวต่างด้าวที่หายไปหลายคน และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือสองผัวเมียถูกจับและติดคุกหลายปีในคดีฆ่าอำพราง และถูกปล่อยออกมานานหลายปี แถมยังมีข้อมูลด้านจิตเวชว่าทั้งสองคนนั้นป่วยเป็นโรคจิต จากนั้นมาทั้งสองก็ถูกนำตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาล และไม่มีใครทราบข่าวอีกเลย ส่วนเรื่องศพที่ถูกหั่นแช่ในตู้เย็น ก็ถูกเล่ากันไปไม่หยุดจนกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ทำให้สาวต่างด้าวหลายคนกลัวที่จะมาทำงานในเมืองไทย ส่วนสาเหตุว่าทำไมทั้งสองถึงเลือกฆ่าเฉพาะสาวต่างด้าวนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะเมื่อสมัยก่อน ทั้งสองแต่งงานกันและย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ โดยได้จ้างสาวต่างด้าวคนหนึ่งมาเป็นแม่บ้าน ซึ่งทั้งสองก็มีเมตตาแก่สาวคนนี้เป็นอย่างมาก จนผ่านมาหลายปี ทั้งสองก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน และก็ให้พี่เลี้ยงคนนี้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กจวบจนลูกของทั้งสองอายุประมาณ6 ขวบ ก็เกิดเรื่องสะเทือนใจขึ้น เมื่อสาวต่างด้าวคนนั้น ได้ลงมือฆ่าลูกสาวของทั้งสองด้วยการกดหัวจุ่มน้ำ โดยให้การว่ารำคาญที่เด็กดื้อและร้องไห้ไม่หยุด จนเกิดบันดาลโทสะอย่างที่เห็น ซึ่งเป็นเรื่องที่สันและประยงนั้นยากจะทำใจ แล้วไม่คิดว่าสาวต่างด้าวที่ตนนั้นเมตตา และอยู่กับลูกสาวมาจวบจน6 ขวบ จะโหดเหี้ยมฆ่าลูกของตนได้เพียงนี้จนสุดท้ายด้วยความเสียใจและสูญเสียลูกสาว จึงทำให้เสียสติและพอหายก็กลับมาก่อคดีอีก ซึ่งแน่ว่าอาการทางจิตนั้น น่าจะยังไม่หายจึงเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมด โดยต่อมาเพื่อนบ้านก็ได้พากันย้ายหนีไปตามๆกัน เพราะจะเห็นดวงวิญญาณของสาวต่างด้าวเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน และในกลางดึกช่วงเวลา 2:00 นในคืนวันพระ ก็มักจะได้ยินเสียงบางคนทุบหรือฟันอะไรบางอย่างตลอดทั้งคืน จนเพื่อนบ้านหวาดกลัวกันไปหมด และสุดท้ายในละแวกนั้นก็ไม่มีใครมาอยู่นานหลายปี จวบจนปัจจุบันก็ยังรกร้างอยู่แบบนั้น แต่ได้ยินแว่วๆว่า จะมีนายทุนมากวาดซื้อเพื่อทำเป็นอพาร์ตเมนต์ในเร็วๆนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ